ชอบฮีโร่นี่
แหมสู้ได้แต่ซานิด late เกมสิซานิด
พูดได้แต่
late game เนี่ยสิ
นั่นน่ะสิ
บอกเลยโคตรอันตราย
ไม่ต้องห่วงเรา
ช่วยต้องไปช่วยตีตีป้อมอีกแล้ว
ต้องอย่ายื้ออะ อย่ายื้อ
ต้องช่วยละเพราะว่าเพนมันเพนมันต้องใช้ต้องใช้
ใช่
skill เยอะ ต้องใช้ skill ในการตีตี creep เยอะ มากกว่าที่จะเอา
จริงฉันเห็นด้วยเล่นแล้วเล่นยากสุดๆไปเลยแหละจะบอกให้
ทำไมรู้สึกถึงความตึงวะเนี่ย
โอ้โหแล้ว
ขนาดไอตัวง่ายๆง่ายๆอย่างโกเลมกูกูจะฆ่ามันไม่ได้เลยซ้ำไปเนี่ย
แล้วต้องตีไม่ติด
เราเรียกเขาว่าโกเลมนะผม
เฮ้ยฉันก็ฆ่าได้แหม
เราเรียกเขาว่าโกเลมนะผมโกเลมโกเลม จริงๆจริงๆเขาชื่อลัมเบอร์นะ
มีเพนมีดาเมจงั้นเราก็ไม่ไม่ช่วยตีละไปช่วยละไปช่วยลาวิวกัน
อืมแล้วยิ่งเป็นเทลอีกโอ้โหยิงสู้ไม่ค่อยได้มันไกล
สวัสดีมีใครอยู่ไหมไม่มีโอเค
เทล เทลยิงไกลสองสองกิโล
สวัสดีเรามาแล้ว
คือ คือโกเลมมันมีข้อดีคือมันจะบัม buff buff ทีมให้มันอึดกว่าปกติเฮ้ยลินลินไม่เอามันลินไม่เอาไม่เอาถอยถอย
เอ๊ะ มัน ยากนะตาย
อุ้ย
ครับนิดนึงคือ
อืม กูเจ็บ
เพราะว่าเพราะว่าโกเลมมัน buff ทีมให้มันถึกขึ้นนิดเดียวอ่ะแต่แค่นิดเดียวก็ทำให้ carry ยิงมันยิงมันไม่ตายได้
เราเอาวีเพนต้ามัน
มันแค่นิดเดียว
เห็นเขาว่า
มันแบบ
อาร์ วี มันมีระบบ ระบบใหม่คือเวลาเราเล่นตอนกลางวันก็จะเป็นตอนกลางวันถ้าเล่นตอนกลางคืนก็จะเป็นตอนตอนกลางคืน
เลย
ไม่ไม่สิบห้านาทีเธอ
อ่ะใช่เหรอ
ล่อทีล่อตีนที
โชว์ความล่อล่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เอาตัวละตัวละล่อหน่อยตัวละล่อหน่อย
แดดและคันมาแพ้ทางด้วยแดดเนี่ย
ไม่เห็นจะมาเลยนี่ไงมาแล้วเนี่ยฮัลโหล
เอาที่มันเลยแล้ว
อืม นี่แน่
เฮ้ยจะไม่มี skill
ตัดมานะ
รั่ว
ส่งฮอนคูไปเอ้าโอ้โห
ตายป่ะตาย
ไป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 
skill สวย
ไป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 
โอ้ถ้ามีอันติเมื่อกี้นี้นะโห
เจอยู่เจอยู่
สวนได้เลยเมื่อกี้นี้
นอนจะนอนติเข้ามาก่อนเมื่อกี้ฉันไม่มีรองเท้าคาซีซีแบบเนี้ย
พอดี โอเคโอเคฉันฉันจะไปฉัน
เคียซานิไม่ตาย
ไม่เอาละก็ก็ไปเกือบหมดอะ
เชลมันเก่ง
เราไป
จริงถึงกลางเกมอ่ะ
ที่ไกล
ติมันเกิดก็แย่หน่อย
โอ้
หายแล้วต้องกลับกลางละ
ฉันว่าแล้วฉันก็ว่าอีกทีนี้
ว้าวแวว้าวเวว้าวเว
ว้าเหว่เลย
นี้เรา เราเตือนตัวเองอยู่ว่าเมื่อไหร่เราจะจะแต่งฟิกเลิฟไลท์กับริโซเจอร์สักทีลองไว้นานแล้วเมื่อไหร่ <laughs> เมื่อไหร่ ลองไว้นานแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่เอานะลินไม่เอาไม่เอา เรามันยิงเดี๋ยวมันยิงฟรี
ไม่งั้นเราคงต้องลบฟิกเรื่องนี้โดยถาวรแล้วก็ไปแต่งเรื่องอื่นแทนอย่าง เอา
อ้าวชิบหาย
จะนำมาคอสโอเวอร์กับ
ชิบหาย
โซเจอร์
แบบสองเรื่องดิ
ตาย ด้วย
วิ่งไปไหนน่ะโอ้โห
ไปไกลเชียว
โอ้โหวิ่งอย่างงี้
แตก
โอ้โห
แตกไหม
อย่าไปดิ
โอ้โห
เออ
โอ้เข้า
เออ
วิ่งอย่างงี้ไม่รู้จะช่วยยังไงวะ
ไม่ได้เลย ไม่น่าหาเข้าหาทางเข้าไม่ได้เลยโอ้โหต้องโอ้โหแต่ละมาทีนึงนี่คนจะตายหนึ่งแล้วอ่ะเข้าเข้าไปมันตั้งแต่แน่
นี่ไงจุดจบจุดจบคนคนได้หลังป้อมไง
โอ้ยแบบเวเลสแม่ง damage เธอก็
โอ้มาเฉยเลย
เยอะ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 
ไม่มีก็ยังจะฝืนเข้าอีกทำไมก็ไม่รู้
เนี่ยเราเล่นแบบแบบเสียงเบาๆที่บ้านเสียงดังไม่ได้
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่ไง
โอ้จับไม่ได้ฝั่งตรงข้ามเป็นทีมที่แบบเบสิกมาก
เป็นไง
เอาตัวแท้งไม่ใช่ความคิดที่ดีเนี่ย
ชิบหายคานอนคานอนหนีไป
ไปไปไป
คานอนหนี
โว้ย
คานอนหนี
เร็ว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 
โอ้ช่วยยังไงเนี่ยฮัลโหลสี่ตัวนั่นน่ะไม่เอาสี่ถอยมันสี่ตัว
ตอนนี้
เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้โหมา
โอ้แล้วแล้วใคร
มันผัดกันเทรด
โอ้ยฉันโดนอะไรวะทำไมมันแรงจังอะทำไมเลือดฉันหายเป็นน้ำเลยอะ
มันผัดกัน
อะไรเชี่ย
แต่คือเพนนะต้นเกมเพนก็ไม่ถึงไง
เอวแล้วมั้ง นี่แหละ
โอ้โหบางจัดเลยแล้วเล่นก็เล่นยากแล้วฉันก็เพิ่งหัดเล่นครั้งแรกไอ้ใครจะไปเล่นเก่งขนาดนั้นนะเนาะ โอ้
มาอีกแล้ว
โห
โอ้โห
โอ้โห เต็มเม็ดเต็มเหนียวหัวแตกกลางกระบาล
อืม
อืม
โหปลาหมึกตานี้เล่นเล่นลำบากแน่นอน
และและเอื้อ
โอ้
ตามไปแล้วนะ
หมายถึงแล้ว
เพื่อ
นี่ถ้าออกไปล้างซีซีน่าจะ work
งาน ตรงนี้
เออมัน
ว่าชิบหายแล้ว
ดักเทลดีกว่านี่โอ้โห มันออกล้างซีซีแล้วเหมือนกันว่ะนี่
นี่แน่
ระยะการตีไม่ถึงจริงๆเนี่ย
แต่เราสี่สี่ตอนเราเปิดเราเปิดติดใส่ใส่แน่เลย
ไม่ก็รับคอนคูฉันเนี่ย
อืมซานิสตบเวเลสทีนึงแทบจะหัวทิ่ม
เอาวะ
โอ้โหสามที่สามสวนครับ
ตก
โอ้
ผมเป็น
โหอีเลสไอ้สัตว์เอ้ยมึงให้กูฟาร์มแบบสงบสงบสุขมึงเถอะ
เอา เอานี่เอานี่
ไประวังเถอะมาแคนด้ามา
ฮันด้า โอ้
ไปไป
เอลยืนต้องความมั่นใจ
ดาเมจ เฮ้ยมัน นั่นไอโกเลมไปหาแล้วนั่นไง
โอ้
อดีเทล
เลยผ่านไม่ทัน
โอ้เครียด
โอ้เวเลส
ไม่ได้นะ
ไปไป
เอื้อโดนลมฆ่า
โอ้
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยทำไมไอ้เพนมันเล่นยากอย่างนี้เนี่ยเออฉันว่ากดฟอร์เรนกับเพนมาฟอร์เรนฉันยังจะเล่นดูดีกว่าเยอะอีก
โอ้จะทำไงดีวะเนี่ย
บอลเลยไม่เท่าไหร่หรอกเอา เอาตัว กว่า
อึดเกินอย่างเงี้ย
ไม่ถ้าฉันเล่นฟอร์เรนเนี่ยอย่างน้อยฉันลำฉันลำมั่วฉันยังได้คิวนะไอเพนเนี่ยโอ้โหมันต้องเข้าจังหวะไหนก็ไม่รู้แล้วมันก็เข้าลำบากลำบาก
โอ้ย skill เก่ง มันยิงกูอื้อหือลินถอยเลย
ไอเทลไอเทลมันเล่นรูนติดคีสิบหกอยู่แล้วไงเทลอ่ะ
อ้าวชิบหาย โห
โอ้เทพจะเป็นลม
หาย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 
คือฉันยิงมันไม่ได้เลยอ่ะโกเลยมันมามาบังหน้าฉันโห
กลับบ้านกลับบ้านละ
ไม่นะ ไม่เอานะเราจะมาแพ้อย่างนี้ไม่ได้
ได้เราต้องชนะ
มามาฉันว่าฉันว่าฉันว่าฉันควรจะแพ้อะเพราะว่าฉันเล่นเพนไม่เป็น
ว่าแล้ว ว่าอยู่ป้อมกลางไปเลย
ฉันลองมาหัดเล่นดูเพราะว่าเผื่อจะเออถ้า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 อายะกับเพนอาจจะเลือกอาจจะอายะ
นะ
ไง
ไปแล้วสิ
เพื่อ
ชิบหาย
โอ้โหหนีไปอย่างง่ายดาย
แปลงร่าง
แต่
อ่ะ แต่ดัมเบอร์
โอ้
ฉันยังใช้คอมโบไปปิดถูกอยู่เลยเนี่ยยังคอมโบ
ยตอนนี้แย่เลือด
ถูกเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเนี่ย
โอ้โหป้อมแตกอย่างง่ายดาย
แล้วตานิดก็ ตานิดก็โอ้ยลูกนี้มันหยิบแฮร์รี่โคนของฉันป่ามาเกมแต่ดีสักกว่าอีก เพราะถ้าตานี้แพ้จะเล่นโอป่าจริงๆนะ
อืม
ฉันรู้สึกหมั่นไส้แล้ว
มันไปหาแล้วนะข้างล่าง
เราต้องไปนอนแล้ว
มันไปหาแล้วนะข้างล่างอะ
สามคนจะประกบ
สามคนยังรุมซานิสไม่ตายอ่ะจริง
เอ้ยไม่หมายถึงว่าแบบสามคนตาหน้าไม่ใช่สามคนตานี้ที่เธอ
ๆเออ ถ้าเอาแวนมานี่ชนะนะเนี่ยจริงๆชนะได้หมดทุกตัวจริง
จริงปะเนี่ยเอ้ยแวน
เจ๋ง
late game นะอย่าลืมนะแวนต้นเกมนะเธอมันไม่ใช่ late นะ
เออแต่ฝั่งนู้นตัวต้นเกียร์มาเยอะไงประเด็น
ปิ้ว
โอ้โหเหี้ย
ตอนแรก
วิ่งไปแล้ว
ตอนแรกใส่เพลง
ดูนะดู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 
แรงสุด
เต็มหน้า
สวย
แต่ เฮ้ยแรดมาแรดมาแรดมาไปเห็นนะ
กระสุนสั่งตายเขาเรียก
พันช้า
ส่วน
ว่ากระสุนสั่งตายนะคะทุกคน
อืม
เราเราไม่เรียกสุดตาครับเราเรียก
เชียเวเลสจะโดนเทล solo queue เหรอเนี่ยไม่ใช่อ่ะจะโดนเรียบร้อย
แตกเรียบร้อย
ร้อยเรียบร้อยเวเลส
เจมุทีมเราแตกไปแล้ว
แล้ว
เฮ้ยเอาเอากลางได้นะเอาโอ้โหไม่ได้วะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนประกบข้าง
เอ ก็ไม่ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแพนด้ามันเกิดไวจังวะแพน
เน็ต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 
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยเราเดฟเดฟไว้ บอกหน้าป้อมไม่ใช่เรื่องที่ดี นี่ไงซานิสอยู่นี่ไม่เอาไม่เอาคานอนอย่าเดินทางนั้น
อ้าว สองสามตัวจ้า
หาย
ซานิสอยู่ซ้ายนะซานิสมาแล้ว
โคตรเลย เอนชิน
โดนขัดโอ้โหโดนคาเต้ออกมาไม่ได้
โอ้โหเยอะ
โอ้โห ว่าลัมเบอร์เนี่ยตัวหน้ามันตัวน่าเกลียดรำคาญที่สุด
เยอะจริงจริง
เรามีนะลัมเบอร์แต่ว่าเรา
โอ้
เราไม่ค่อย ไม่ค่อยได้แตะ
โอ้โหแรงเกินเทลแรงเกิน
สู้ไม่ได้เธอเธอต้องมีดาบดูดเลือดก่อน ถ้ามีดาบดูดเลือดนะน่าสู้เทลได้อยู่
อื้อหือ
แต่ว่าถ้าเอาทูเลนมาฉันก็ไม่อยากจะนึกสภาพเหมือนกันหรอกว่าจะโดนซานิสจะแอมขนาดไหน
แปดกับห้า โอ้โหเทลเทลอีซับอีดอกอีดอก
ผมมีหน้าที่ละลายแท้งดีกว่าจังหวะนี้
ใส่ป้อม ใส่ป้อมเปียบเลยนะ
ป่า ยกสอง
อืมยัง
โอ้ไม่ได้
ฉันไม่กล้าเข้าอ่ะเชื่อได้หรอกเสียวเสียเปรียบขึ้นมางานยุ่งอีกซานิสหลาย
รอดัก
โอ้ยเหี้ยซานี้ไว
ป้อมแล้วครับ เอวก็ตีป้อมแล้วเรียบร้อยโอ้โหหลบแป๊บ
ซานี้ลอยป้อมอื้อหือ โอ้โห งานไวจริง
คนปั่นแน่คนเต็มนี่ฉันเป็นลมแน่
โอ้ ยเป็นลมนี่มันยุ่งจร
ร่างแค่แติ
งๆ
ก
เราเดินด้วยกันดีกว่าลิน
เป็น
เวเลสมึงเอาจริงเหรอฮัลโหล
เวลีส
ฟิวโดนไหมน่ะโดนไหมโดน
โดนไหม
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
โดนไอ้โดน
ถึงโดนโดนไข่วะเนี่ย
โดน
โดนตัวอะไร
โดนเลส
เดี๋ยวติ๊กพุ่มนี้ก่อนเอาไม่ถึงนี้เลยว้าวแป้ว
เอาว่าโดนเลส
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
แต่ว่ากลางเอาได้เอาได้ไหม
ไม่ได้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 
ไม่ได้
ไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่โดนใครอ่ะฉันเลยใช้อันติเสียฟรีเลยกลับแป๊บ
ไม่เป็นไร
เดินติดแครี่อะเราเดินตามติด
เห็นไหมมาแล้ว ดักแถวนี้ดีกว่า
อินซีเรียสวิญญาณตามติดไม่ใช่
รู้สึกเบาเบา
อันนั้นมีใครมาไหม
เรียก
ได้นะเนี่ย
มัน
อีวะ
เฮ้ยได้นะเนี่ยไอตัวเนี้ย
เอายัง
ได้เปล่า
โดนดูอีกก็
เอายัง
โอ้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 
เรียบร้อยเทวแตก
เจ้า
ไปไหนนัมเบอร์ไปไหนจ๊ะ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
นะสนิทอยู่บนนะ
เราเอาสตาร์นี้ก่อน
แต่ซานิสมันมันไม่อยู่เฮ้ยล่างระวังอื้อหือท่ายากท่ายาก
สวย
ท่ายากแต่ท่าไม่มากไม่โดนอะไรวะเนี่ย
พระเจ้า
โอ้ยสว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 ย
ไปเพื่อน
นี่มาแล้วนี่มาแล้ว
ยอดไปเลย คาเรนดีเวอร์เวอร์อะบอกเลยแต่ละช็อตอะแต่ละช็อตเนี่ยเวอร์เวอร์ทั้งนั้นน่ะคือเธออะ
อืม
แหมถ้าเป็นชั้นเนี่ยยิงไม่เคยจะโดน
เออทีเอาที่
แต่ซานิสโอ้ยยังไม่ซานิสยังไม่ตายอยากอยากให้มันตายสักตัวหนึ่งจะได้อุ่นใจหน่อย
ใจหน่อยว่าจะเบิร์ดมันตายใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ชีสู
คือตอนนี้ฉัน
อ๋อ
ฉันมีหน้าที่ใครแต่ฉันไคเทลไม่ได้แน่
เอาอะไรเนี่ยอยู่กับปลาหมึกก็ก็ไม่รอดหรอเนี่ยเฮ้ยเพนเกินเกินไปแล้วนะ
มา
เฮ้ยซานิสอะมันเห็นร่างแยกฉันนะสิขอโทษมันเห็นร่างเงาฉันอยู่ตรงนี้เอ๊ะเออเออ
เฮ้ยไปช่วยไปช่วย
กระเดาติ๊กตายเลย
ช่วยทันเปล่าวะ
ซานิสมองเงื้อแก้ทางฉันพันเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะเอาไปจับตามันเอามันเจ้ากระดุก
สวยโอ้โห
โร
ตัดดาว
มักดาวสกีหนึ่งศูนย์ห้าละ
อ่า
ลาวิวแม่คุณเนยคิวหน่อยคุณอย่าบอกนะคุณได้คิวเมื่อกี้ถามจริง
ใช่ไม่ใช่คิดได้คิวจากคิวเทลคือฉันต้อง save อ่ะฉันฉันสดไม่ได้บอกเลย
สดไม่ได้วะจ้าสดบ่ได้สดบ่ได้
ยังไง
คือบอกเลยถ้าฝั่งนู้นเปลี่ยนเป้าหมายนะบอกเลยฉันแทบแทบจะเล่นไม่ได้อ่ะ
วิลลี่
อ่าน คือตอนเนี้ย
ไอ้ห่านี่นะหาเรื่องอะนั่นไง
คือตอนเนี้ยเป้าหมายมันอ่ะคือคือตัวตัวแจก
ต่อแอร์ครับ
แต่
แตกไป
โอ้เอาเย่
ไปตามหลังนะ
ว้าว
ตามหลังนะ
ปิ้วปิ้วปึ๊บ
แลนเวทนะ
ไปแล้ววิ่งแล้วจ้า
เยอะเยอะมากเยอะมากหลังเยอะมากหืม
เฮ้ยแลนไม่เวทนะ
ลินถอยยาวกระโดดถอยยาวเลย
โอ้ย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 
โอ้ยเอือเอือเอือ
เป็นธรรมดาที่ฝั่งเรามันจะต้องมีมันจะ
ไป
ฝั่งเราไม่เอาไม่เอาไม่เอามุมนี้ไม่ work
โอ้ยโดนโดนเย็ดโดนเวทกูอีกกู
ดักดักแดงดิ
ใจเย็นไปกินนี้
อย่านะอย่านะอย่านะคาริน
โอ้โหเยอะมาก
ผมขนาดมีอะไรแวบๆนะเห็นนะเมื่อกี้
เฮ้ยลินไหวเปล่า ฉันเห็นซานี้อยู่ตรงนั้นอือหือ
เปิดแล้ว
เอาซานี้เอา dark
ใครก็ได้เข้าที
เข้าได้แต่ว่า
ไม่ได้หรอ ฉันเข้าไม่ได้
โอ้ย skill สวยอีกแล้ว
เฮ้ย
อ้าวโหกระโดดหนีหมดเลย
โอ้โห
ได้ไหมได้ไหมได้เหอะได้เหอะ
ทำไมเพนแรงจังอะทำไมเพนมันบางบาง บางเป็นกระดาษ
โอ้ย พวกมึงก็ flicker เก่งจัง
อะไรอะ อ๋อไอคิวได้เก่งเหรอ
สวยสวยสวย
ปิ้ว
ก็หน่อยดิ
ตบตบ
ก็หน่อยดิ ก็หน่อยดิ
มิด
ไก่เกิดอืม
ต่ออายครับผมติดเลสด้วยอ่ะเอาดิเอามังกรเนี่ย
เออ เออ
อีเทลอีเทล
ตีมังกรให้ตายเนี่ยเราจะได้เปิดเราจะได้สู้ได้ไม่งั้นเราก็ตายไปดิ
เออ เออ เออถึง
เฮ้ย เรนเรนไปเคลียร์ล่างดิ
สบายใจ
เรนไปเคลียร์ล่างดิ
สบายใจเหรอ
เรนเรนไปไหนอะ
อยู่นี่
เฮ้ยได้ได้นะเนี่ยเดี๋ยวส่งฮอนคูไป
เดี๋ยวนะ
ยิงเดินวนเรื่อยเลยเดี๋ยวจะเองก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเอง
เฮ้ยเขาไม่ได้เราเราที่เขาก่อนไป
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันเสีย flicker เล่น
ดัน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 
ถอยเลยถอยเลยถอยก่อนถอยก่อนตอนนี้มันเกิดหมดแล้วไม่เอาลินลิน
ถอยเลยถอยเลย
เราฝั่งเราเขารู้ว่าเราใช้ติดแล้ว
โอ้โห ulti เธอไวมากขอบอก
โอ้ย
โอ้ยกูไม่เคยหลบอันนี้ได้เลยเฮ้ยถอยก่อนได้ได้นะ
เสียงสุด
บนมังกรไปก่อน
ถอยสุดถอยสุดวนวนวน
วิ่งไป
ความสามารถสายวน
จบปะเนี่ย
เกมเราเสียเปรียบอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวป้อมเป็นด้านป้อมอยู่แต่เกมเราเริ่มเริ่มเริ่ม
เฮ้ยพวก
ขึ้นแต่ว่า
อ้าวอ้าวผิดทางนะผิดทางนะ
เสีย
เออ
ปัง
มีคนมาผิดทาง
เร็ว
เฮ้ยโอ้โหดักหน้าเอือ ซานิสอยู่ขวา
อ้าวมีคนไปลง ว้าว ว้าวว้า
มีคนเป็นลมมี
โอ้
วมา
คนตาย
เวเลสเวเลสเขา comeback ว่ะ
ฉันจะฉันจะไม่ฉันจะไม่โอเคด้วย
เฮ้ยแล้ว
แล้วเฮ้ยไม่นะ
อ้าว
แล้ว
ไป
ไม่ถึงอ่ะ
แล้วต่อยตายหาย
สวยสวยได้อยู่ได้อยู่
ไป
อ้าวอ้าว
โอเคโอเคโอเคกูด้วยกูด้วยโอ้โห
ถอยก่อนถอยยาวถอยยาว
ของฟ้า
เอาเฮ้ยเอาป้อมนี้ดิ
นี่ค่ะ
คีบมาเปล่าวะ
จะเป็นลม
ไม่มา เลนตีป้อมได้เปล่าตีป้อมได้ก็ตีนะ
โอ้โห เกือบ เกือบได้นอนตักเกือบได้นอนได้นอนคางกับประวิตรแล้ว
โอเค
เกือบไม่นอนเฝ้ากูเมื่อไงกูแง่
เลนตีป้อมอย่างเดียวตีป้อมอย่างเดียว no สน no care เลยทั้งสิ้นแล้วถอยเลย
รับทราบ
ไปไป
กูไม่น่ากูไม่น่าวิ่งตามมันนั้นเลยฆ่าแพนด้า มันจะมองเทลมันกูเป็นลมเลย
ว้าวอุ้ยอ๋อกด เอ็ม
เฮ้ยเฮ้ยถอยนะ
เฮ้ยสายนี้มาอันนี้มันจะไกลเลยโอ้อ้าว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 
อ่า
ในเกมแล้วด้วยในเกมนั้นแล้วด้วยในเกมนั้นแล้วด้วยชิบหาย
ชิบหายมีคนเป็นลมแล้วลินไหวปะเนี่ย
ถอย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 
ถอยถอยลินถอยถอยถอยมัน
ถอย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 
มันฆ่าลินเฮ้ยเฮ้ยแพนด้า
ไป
ถอยถอยถอย
ไปนะ เอาจะดักไว้นะให้
เจอแรงมากเจอแรงมาก
เฮ้ย
มันอ้อมว่ะเฮ้ย
ชิบหาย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 
โหแรงนะเนี่ยโอ้โหแรงมาก อ้าวเป็นไรเป็นไรวะเนี่ย
ตายคู่เลย ไอ้ฉันตายด้วย ยายายาเทียวอยู่ที่
มันเลง มันเลงฉันฉันเลงคีฟ
ไปเถอะ มันลิงเออเธอคีบอย่างเดียวเธอตีคีบอย่างเดียว อู้เจ็บ ปังโดนเธอด้วยนะโอ้เนี่ยมันกันแค่นี้อย่างไวเลยอะเฮ้ยระวังนะซานินะเธอ
ว่างแล้วไงวะ โหเหี้ย คีฟมันไม่มี
เทล skill หนึ่งยิงป้อมรัวเลยอะโอ้โห
เฮ้ยมันกดเกิดว่ะเฮ้ย
ไปไหน
เออ
เป็นลม เนี่ยบอกแล้วมีมีมี มีแบบนี้ดีใช้เป็นครึ่ง
เฮ้ยมันเอามังกรแน่เลยว่ะ
เกมเกมตึงรอบนี้เกมตึงมาก
อ๋อไม่ดิมันเอามังกรไม่ได้ดีกว่าเพราะซาดิไม่อยู่
แล้วเราแล้วเราแล้วเราเกมตึงมาก
ซานิดไม่อยู่
เริ่มป้อมเริ่มเริ่มเร่งเริ่มไล่ที่แล้วแต่ว่าป้อมเราโดนดักแบบของทางได้
คือแล้วนี่มันมันก็ มันก็ไม่กลัวกลัวกลัวเวเลสเลยบอกเลย แต่เวเลสก็ถามว่ากลัวที่ไหน
มันกดโอ้ย
ไม่กลัวสิมันต่อยมันต่อยแรงมันต่อยแรงอยู่แล้วอ่ะจะกลัวทำไม
ถ้าเอง ใช้ แล้วจะกลัวไปเลยทำไมอ่ะไปเลยเข้าไปก็ตายแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้โห
ไม่โดน
มันหนี
อ๋อโดไม่เป็นไร
มันรู้
นะครับ
เฮ้ยไม่ได้นะฮัลโหลไม่ได้นะตรงนั้นอ่ะไม่ได้ไม่ได้เคลียร์
ไม่ได้นะ
เคลียร์คลิปก่อน
วู้ฮู้จ้าเอ๋มาไม่ถึงนี้เลย
ไปแล้ว
เคลียร์คลิปก่อนฮัลโหลเคลียร์คลิปก่อน
ไปไวจะวัดเลยแฮะ
ฉัน
เอามังกรได้ไหม
เอาได้เหรอ
อ่ะทำไมเวเลสทำอย่างนั้นอ่ะเวเลสโดนแล้วฮัลโหล
มังกรนะ
เวเลสโดนแล้ว
นั่นไง
โอ้ยปัดโอ้จะตีมังกรก็ตีไม่ได้อีก
ด้านตรงกลางไงตรงกลาง
เออเห็นแล้วเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแวบๆฉันเห็นอะไรที่มันเป็นรังไม่ดีต่อฉันมากเลย
ยก นั่นไง
โอ้
เออไม่ได้อย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะเธอถ้าเธอตายที่
มาโอ้
โหเยอะมาก
จบเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยมันตามกันมา
skill ผิด
ตามกันสามเลย
skill ผิดเป็นเหตุสังเกตได้
โอ้ เอ้ย ใจเย็นเพื่อนเราพูดคุยกันเธอไม่ออกไม่ออกกัดเวียดเพื่อนเป็นลมเลย
สวย
ตาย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 
ไม่มันแรงจัดเลยนะเนี่ย
กลางแล้วเวย
รอ โอ้มาแล้ว
มันเอาดาวแล้ว
เอา dark แล้วเหรอ
เอ๊ะจ๋าแล้ว
ของใจมาด้วยลัมเบอร์อะใช่ไหม
อย่าเพิ่งทำอะไรนะ
ไอ้เหี้ย
ไหนไม่ครับแล้ว
เน้นคีปพอเน้นคีปพอ
แล้วบอกแล้ว
ลินยั่วยวนมันหน่อยใช้เสน่ห์ยั่วยวนมันหน่อย
สานิดมาจิ๊บป่ายแล้วกูอีพ่อโอ๊ยโดนคาติ
เอื้อ
โอ้ยนั่นแก้ทางฉันร้อยเปอร์แล้วฉันจะกู้ยังไงวะเนี่ยฉันล้วงได้แค่ฉันล้วงได้แค่แพนด้ากับไอ้
เราเคลียร์คีปพอ โอ้ยเชี่ยแม่ง
อันนี้
แพนด้าเทลเลสอะ
เอ่อจะบอกว่าตอนนี้
แล้วที่เหลือฉันทำอะไรไม่ได้เลยอะ
ตอนนี้
แรงเกินห้ามใจว่ะ
มีเก้าสี่นะ
เออแรงมาก
skill
โอ้โหถ้าทางเกิดมาก็
skill แรงเกินห้ามใจ
แรงหมดแล้ว
มันเลงมันเลงเธออยู่มันเลงเธออยู่
แรงหมดแล้ว
มันเลงเธอฉันยิงมันไม่ได้อะบอกตรง
อยู่โอ้ย มันทำให้
เก็บของคนก่อน
ทำให้ไม่ไหวแล้ว
ทำให้ไม่ไหวแล้วอือ
แรงมาก
โอ้มันลดพลังโจมตีฉันอือ
อะไร อะไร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 
อีคลิปก่อนเธออีคลิปก่อนตอนนี้มา
โอ้ยเชี่ยมาจากไหนเนี่ย เอื้อก่อเกิด
วิ่งเลยวิ่งเลยเธอ
เอื้อจบแล้วอนาคิน
จบแล้ว
จบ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 แล้วจบแล้วจบแล้วโอ้ไม่ไหวจริงโอ้
โอ้
แพ้แล้ว
โอ้ จบแล้ว
แหมเพนตาแรกของครูครูเขา ก็ตึงใช้ได้อยู่นะ
ตาแรกยอมรับ ตึง
กับทีมที่มันน่าจะสู้ได้ง่ายๆแท้เนี่ย
ง่ายๆอ่ะตอนนี้
เก้าเจ็ดตังฉันหมื่นสามอ่ะ คารินสามหนึ่งสิบสองคารินเธอคิวได้น้อยไปอ่ะแต่ของเธอโอเคนะเดี๋ยวนะเธอ
อะไร
แต่ว่าฉันรู้แล้วว่าทำไมว่าทำไมคารินทำไมดู damage มันดูเบาๆแปลกๆ
ทำไม
เธอไม่ออกโอนี่อาร์มหรอ
โอ้ ไม่ค่อยสน ฉันเล่นลาเวล
เธอยังไม่ได้ออกโอนี่อาร์มทั้งโอนี่อาร์มทั้งบอไอบอฟลักเกอร์เลยนะเนี่ยเธอ